จีนนั้นเนี่ย ในรอบ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดไกลมาก ท่านผู้ชมผมเคยอ่านรายงานของกระทรวงกลาโหม ที่เขียนโดยนักยุทธศาสตร์ของกระทรวงกลาโหมบวกกับพวก ซี ไอ เอ คือพวกนี้เนี่ยเขาจะมานั่งวิเคราะห์ประเทศต่างๆในโลกนี้แล้วเขาจะทำนายเลยว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า สามสิบ ปีข้างหน้ากลุ่มนี้จะเป็นยังไงประเทศนี้จะเป็นยังไงการพัฒนาทางเทคโนโลยีอันนี้จะเป็นยังไงจะเป็นอันตรายต่อประเทศอเมริกาหรือเปล่านี่คือหน้าที่ของคนพวกนี้ ถ้าเป็นอันตรายต่ออเมริกาเขาก็จะไปพูดกับ ผู้บริหารประเทศ นะอย่างเช่นพูดกับรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะไปพูดกับประธานาธิบดีคือประธานาธิบดีเขาจะมี briefing room ก็คืออย่างที่เคยเห็นในหนังอ่ะประธานาธิบดีนั่งในห้องอ้าวหัวหน้า ซี ไอ เอ ว่ายังไงอ้าวรัฐมนตรีกลาโหมว่ายังไงเอาท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพว่ายังไง เขาก็จะเอาข้อมูลต่างๆที่เขาได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วมาเล่าให้ฟังบอกเออตอนนี้ประเทศจีนน่ากลัวนะประเทศจีนทำโน้นทำงี้ประเทศจีนทำอะไรโน่นนี่ ท่านผู้ชมครับประเทศจีนเนี่ยเริ่มน่ากลัวตอนไหน ประเทศจีนเนี่ยเริ่มน่ากลัวตั้งแต่ ประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินขึ้นมาประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินคือผู้นำประเทศรุ่นที่สาม ผู้นำประเทศรุ่นแรกคือประธานเหมาเจ๋อตุงผู้นำประเทศรุ่นที่สอง ก็คือเติ้งเสี่ยวผิงผู้นำประเทศรุ่นที่สามคือเจียงเจ๋อหมินเพราะว่าเจียงเจ๋อหมินเข้ามา ปูรากฐานแล้วพัฒนาต่อยอด จากรากฐานที่เติ้งเสี่ยวผิงได้เปิดประเทศ เติ้งเสี่ยวผิงเป็นคนเปิดเซินเจิ้นขึ้นมานะให้เซินเจิ้นเป็นศูนย์กลางที่จะเชื่อมต่อกับฮ่องกงเปิดให้คนมาลงทุนได้ เจียงเจ๋อหมินก็เข้ามาจัดระเบียบในประเทศ ติดตั้งสร้างโรงงานโรงงานผลิตรถยนต์ขยายการผลิตเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วต่อด้วยผู้นำในรุ่นที่สี่ก็คือหูจินเทา หูจินเทาก็ต่อยอดไปจากเจียงเจ๋อหมิน มาหนักหนาสาหัสจริงๆคือยุคประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สีจิ้นผิงเข้ามาเนี่ยนะฮะในช่วงนั้นเนี่ยสีจิ้นผิงเข้ามา เข้ามาในช่วงที่จีนกำลังจะก้าวกระโดด จีนก้าวกระโดดในเรื่องไหนบ้างที่ทำให้อเมริกากลัวและอเมริกาไม่พอใจ จีนก้าวกระโดดในเรื่องการค้า นะครับเนื่องจีนค่าแรงถูกประชากรมาก แล้วจีนก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ทำงานทางด้านวิศวะย้อนกลับหรือที่เขาเรียกว่า reverse engineering หมายความว่ายังไง reverse engineering หมายความว่าจีนจะซื้อเครื่องจักรมาเครื่องจักรหนึ่ง แล้วเขาจะถอดเครื่องจักรออกหมดเลย แล้วก็ย้อนกลับไปว่าไอ้เครื่องจักรนี้เนี่ยมันเริ่มยังไง แล้วเขาก็เลียนแบบมัน เลียนแบบมันเป๊ะเลย นะฮะแล้วก็ผลิตเครื่องจักรอันนี้ออกมาเหมือนกับที่เขาซื้อมาจากต่างประเทศ นะคุณภาพอาจจะด้อยกว่าตรงที่ความทนทานอาจจะทนทานไม่มากนะแต่ว่าเขาทำได้สำเร็จนี่คือความสามารถของจีน และในสุดจีนก็เลยเกิดโรงงานเต็มไปหมดเลย จนกระทั่งจีนได้ฉายาว่าเป็นโรงงานแห่งโลก World Factory ก็คือไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จีนผลิตไม่ได้และจีนผลิตมาก็ทุ่มเทขายออกไปข้างนอกขายออกไปขายออกไปโดยที่รัฐบาลเนี่ยอยู่ข้างหลังโรงงานต่างๆพวกนี้ซึ่งโรงงานต่างๆพวกนี้ในยุคนั้นเนี่ยยุคแรกๆที่เริ่มไปจนถึงยุคถึงขั้นหูจินเทานั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของรัฐบาลเป็นของรัฐวิสาหกิจทุกอย่าง นะครับแม้กระทั่งวันนี้ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมีอยู่ประมาณสองหรือสามเครือข่ายก็เป็นของรัฐบาล นะครับ หัวเว่ยสมัยก่อนก็เป็นของรัฐบาลแต่ช่วงหลังรัฐบาลก็ขายหุ้นออกเอกชนก็เข้ามาซื้อ แซด ที อี ก็เป็นของรัฐบาล นะครับยกเว้นในช่วงหลังในเรื่องของ การค้าอีคอมเมิร์ซออนไลน์อย่างเช่น Alibaba หรือ Tencent นั้นเป็นเอกชนเป็นคนเริ่มต้นขึ้นมา เอกชนแต่ธุรกิจอะไรอุตสาหกรรมอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคง โทรคมนาคมเนี่ยรัฐบาลจะเข้าไปเกี่ยวข้องตลอดเวลานะครับ ด้วยเหตุนี้สินค้าจีน มีคุณภาพพอสมควรแต่ราคาถูกก็เลยรุกตลาดไป ท่านผู้ชมครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยมันได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไข พอสมควรในลักษณะที่เรียกว่า สมัยก่อนเนี่ยเราอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่า Newton Physics Newton Physics นี่ก็คือว่าคุณต้องทำการค้นคว้า พอคุณค้นคว้าเจอว่ามันต้องทำงี้ทำงี้คุณก็ต่อยอดจากการที่คุณค้นคว้า เพราะฉะนั้นแล้วทางตะวันตกเนี่ยจะได้เปรียบทางตะวันออกเพราะว่าตะวันตกเนี่ยเป็นผู้ที่เริ่ม Newton Physics มาก่อนทางตะวันออก นะฮะถึงแม้ว่าหลายๆอย่างเนี่ยทางตะวันตกเอามาจากตะวันออกอย่างเช่นดินปืนเอามาจากทางตะวันออกเข็มทิศเอามาจากทางตะวันออก งานพิมพ์สิ่งพิมพ์โรงพิมพ์ก็เอามาจากทางตะวันออกแต่เผอิญการพัฒนาต่อยอดของทางตะวันออกนั้นไม่มีความหลากหลายเหมือนทางตะวันตกเหตุผลเพราะอำนาจสูงสุดอยู่ที่ฮ่องเต้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าฮ่องเต้ไม่เห็นด้วย นะหรือกรณีท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมผมพูดเรื่องหยงเล่อฮ่องเต้ หยงเล่อฮ่องเต้ให้เจิ้งเหอแม่ทัพเรือสร้างเรือขึ้นมาแล้วเดินออกไป สำรวจในโลกนี้ถึงเจ็ดครั้ง ถึงเจ็ดครั้ง เรียนรู้หมดทุกอย่างเรียนรู้แผนที่เรียนรู้การดูดาวเรียนรู้วิธีเจอคลื่นลมเรียนรู้เข็มทิศในเรือเรียนรู้การต่อเรือ แต่พอมาถึงยุคลูกหยงเล่อฮ่องเต้ออกเรือได้หนึ่งหนึ่งครั้งหลังจากนั้นแล้วเลิกเลยปิดหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วกองทัพเรือของราชวงศ์หมิงซึ่งเป็นกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นก็เลยกลายเป็น อดีตไป ถูกจารึกลงในหนังสือเท่านั้นเองนะฮะ ฉันใดฉันนั้นวิทยาศาสตร์ในช่วงนี้เนี่ย ปรากฏว่าทางยุโรปก็เลยเป็นคนที่พัฒนาต่อยอดวิทยาศาสตร์ออกมานะฮะแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงความได้เปรียบเสียเปรียบก็คืออินเทอร์เน็ต พออินเทอร์เน็ตมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆความรู้ต่างๆบทความทางวิชาการต่างๆงานวิจัยต่างๆก็พากันลงในเว็บไซต์ลงในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลยเป็นแหล่งศูนย์ข้อมูลของโลก ศูนย์ข้อมูลของโลกเหมือนสมัยก่อนเนี่ยสมมติว่าคุณอยากจะรู้ในเรื่องของ เรื่องอันนี้เรื่องหนึ่ง ถ้าคุณจะรู้คุณไม่มีทางรู้ได้นอกจากคุณต้องเดินทางไปแหล่งกำเนิดมันแล้วคุณไปศึกษามันเลย เสียเวลามากใช้เวลานานต้องไปเริ่มศึกษาแต่เดี๋ยวนี้คุณนั่งอยู่ที่ออฟฟิศนั่งที่ห้อง นะฮะนักวิทยาศาสตร์จีนนั่งออฟฟิศนั่งก็สามารถที่จะดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็ศึกษา คนจีนที่ฉลาดก็มีอยู่มาก เพราะฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ของจีนก็ก้าวกระโดดไกล ก้าวกระโดดไกลไปจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง มันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าไมโครชิปส์ พอไมโครชิปส์มันเกิดขึ้นปังปั๊บไมโครชิปส์ก็คือตัวการซึ่งทำให้คอมพิวเตอร์มีกำลังมากขึ้น นะฮะไมโครชิปส์ เป็นตัวที่ทำให้โทรศัพท์มือถือทำงานไมโครชิปส์เป็นตัวที่ทำให้หุ่นยนต์ทำงานไมโครชิปส์เป็นตัวที่ทำให้ทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นทำงานนะฮะ วิทยาศาสตร์มันก็เลยก้าวกระโดดละพอมันก้าวกระโดดแล้วเนี่ยความเจริญทางด้านเทคโนโลยีของจีนก็ไปได้เร็วขึ้น